รามณรงค์เจอของแข็งปะทะเทควันโดอิหร่านอย่างโหด Armin Hadipour
Absolutely.
เคยได้เห็นรามณรงค์ตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก และโดนคู่แข่งเตะคะแนนทิ้งห่าง นักเทควันโดชาวอิหร่านคนนี้ทักษะเขาขนาดไหนลองดู ฝ่ายทีมชาติไทยคือรามณรงค์กับฝ่ายแดงกรอบสีน้ำเงินคือ อามิน เดี๋ยวได้รู้ครับว่าใครเจ๋งกว่า สไตล์อิหร่านนี่ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ธรรมดา แต้มคะแนนข้างหลัง โอ้โห4-5 ครับ เตะ อามินเตะหัวเตะหัวโอ้เกือบไป จังหวะหลังนี่ โอ้ยโอ้ย ใช้เท้าข้างเดียวแต่เล่นพลิกแพลงได้
The spins and the punches not
หลากหลายมากเลย เตะหัว2ทีเตะเกราะ1ทีอ่ะนี่
Good spin.
turnaround ของ
Won this round. Iran
รามณรงค์ back kick
the early round firing.
รามณรงค์
Takes that.
โอ้โหเตะตวัด ครับ
Takes a low blow there, does Hadipour.
อามิน ดูแล้วไม่ใช่งานหมูจริงๆแล้วรอบนี้
Shot
จีบ
there, those headshots firing in from Hadipour.
อามิ น
Sawekwarit
โอ้
to go.
ยังป้องกันตัวดีครับ รามณรงค์เตะโอ้โหโดน back kick คืน
Strong.
จะหมุน
Can change his tactics.
แต่แต้มตอนนี้อามินไป เยอะกว่านะครับ
Coming out quick there with Sawekwarit's back kick.
มา ลุยกัน ต่อ
Almost
โอ้ย
tries again with a swing and a miss. Good balance to keep himself in this conversation, but Hadipour on.
ถีบถีบถีบโอ้
Looks very sharp.
ถีบไปถีบไปอามินอามิน รามณรงค์นี่ก็ตามสไตล์ครับ back kick back kick โอ้โหแต่ดูโดนเขี่ยหัวอีกแล้ว
Buys in the big ranking, but got his number so far. We talked about asking questions.
ฝั่งของ
Questions now for Sawekwarit.
ราม ณรงค์ก็ไม่ ยอมครับเข้าไป back kick
From one direction.
เนี่ยมาแล้วจะขึ้นหัวยังไม่ได้
Start
ป้องกันตัวดีครับ
Tactical insight, when you're spinning, you're going to get more points for it.
เตะเปรี้ยง เตะ ถีบ
Yeah.
But to just
No.
wait in that
back kick
Forward with the spin and
อามินล้มลงไป
system in that way.
อามิน
Islam trying to
เตะตวัดตวัด
get back in the match. He looks tired.
โอ้โห
Obviously,
รามณรงค์จะหมุนแต่โดนถีบสกัดนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยโอ้โหโดนอีกแล้วรามณรงค์
Has been Armin Hadipour too long.
เตะ back kick แต่สุดท้ายเป็น
Certainly embrace after a fantastic fight there.
อามินชนะไป
Armin.
ชัยชนะที่เขาได้รับไป อันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงนะ ทักษะการเตะสุดยอดทั้งหนักทั้งแรง ลูกพลิกแพลงจังหวะ2โอ้โห และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม